ทำไมพี่บุญรอด ชอบลงหม้อสุกี้
พี่ทำให้คนเอวลอยได้พี่ทำให้คนเอวลอยได้
ชอบไปให้หมอนวดตำแจ่วให้
คือบอกว่าเราเป็นคนแบบว่าช่วยเหลือสังคมเนาะช่วยเหลือสังคมเนาะ
อีกแล้วอีกแล้ว
เป็น
Hello and welcome to I Can Teach ยินดีต้อนรับพี่บุญรอดค่ะ พี่บุญรอด ขออนุญาตนะคะ โอ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ไม่หายใจด้วย พี่บุญรอด
เอ้า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ใช่เหรอเนี่ย สมองนี่ค่ะทุกคน
Good morning ค่ะ
มานี่ค่ะ
พี่บุญรอดทำไมเมื่อกี้นอนแล้วไม่หายใจอะค่ะ
ขี้เกียจค่ะขี้เกียจค่ะใช่
อ๋อขี้เกียจก็ไม่ต้องหายใจอย่างนี้เลย
ว่า มันจะเหนื่อยเกินนะ
เอาคำถามแบบซอฟต์ๆก่อนเนาะ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือทำไมพี่บุญรอด ชอบลงหม้อสุกี้
อันนี้ซ้อมจริงเหรอ
ซอฟต์มากเลยทำไมพี่บุญรอดชอบลงหม้อสุกี้
คือจะบอกว่ามันแบบแฟนตาซ
หม้อีสุกี้คืออะไรก่อนบอกเขาสิ
feel กิจกรรมรวมมิตร
กิจกรรมรว
กิจกรรมแบบว่า
มมิตรเกลียดมากเลยกิจกรรมรวมมิตรเนี่ย
กิจกรรมเพื่อนฝูง
โอเค
แบบ community เพื่อนฝูงแบบ3 4 5 6 7 8 9 10 คนเลย
เฮ้ย10 คนเลยเหรอ
ไม่พูดเล่น
โอเคโอเคแล้วรวมมิตรคืออะไรนะเป็นสุกี้คือ3 คนสุกี้เลยยัง
สุกี้เลยแต่สุกี้เลยแต่คน4คนได้5คนได้ตาม feel
โอเค โอเคทำไมเราถึงต้องมาสุกี้อะคะ
มันพิเศษดีมันแฟนตาซีดีรู้สึกว่า <laughs> มันจะมีเฉพาะโอกาสพิเศษไง
มันต้องเป็นวันไหนวันเกิดใครสักคนหรือมันเป็นอะไรคะ
มันที่แบบต้องการแบบความแฟนตาซีในชีวิตให้เรา แล้วก็ไปเลย
พอเราไปทำหม้อสุกี้เนี่ยมันทำกันยังไงอ่ะมันคือใครเลือกใครหรือมันเป็นยังไงว่ามันจะโฟล์ยังไงอยากรู้ว่ามันสลับกันหรอหรือมันยังไงอ่ะ
คือเมื่อสุกี้เนี้ยมีการทำอาหารหลายอย่างมาก
ทำลาย
ไม่ว่าจะเป็นการลวกก๋วยเตี๋ยวลวกก๋วยเตี๋ยว
ลวกให้เสียว
ลวกก๋วยเตี๋ยว
ลวกก๋วยเตี๋ยวอ๋อได้ยินว่าลวกให้เสียวลวกก๋วยเตี๋ยวลวกก๋วยเตี๋ยวคืออะไรคะ
ใช่หรือเป็น คือการเช็คก๋วยเตี๋ยว
อ๋
ให้เส้นมันฟู
อเพราะเส้นมันโอเคเส้นมันฟูถูกต้อง
หรือจะเป็นแบบการเล่นกิจกรรมแบบอังกะลุง หรือกองชุดหรืออะไรแล้วแต่
กองชุดในสุกี้
ใช่
คือยกตัวอย่างทำท่าให้ดูได้ไหมคะว่าเล่นอังกะลุงมาเล่นยังไง
จะดีเหรอ
นิดนึงค่ะเรื่องอังกะลุงมาเล่นยังไงคะ
คือก็จะมีแบบว่า ผมเรียกว่าอุปกรณ์แต่ละเสียงอยู่ที่หน้าเรา เราก็เลือกเสียงเราเลือก
ติ๊ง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 อย่างนี้เหรอ
โดเรมีฟาโซลาดีโดเลย
บนหน้าเรา
ข้างหน้าเลยให้เลือกเลย
แล้วเอาไหวได้ยังไงอะคะคือถ้าเกิดขึ้นดนตรีมันมาพร้อมกัน3อันนะ
อาจจะไหวบ้างไม่ไหวบ้าง ต้องเลือกแล้วว่าอันไหนแบบเสียงเพราะที่สุดเสียงเพราะที่สุด
ชอบการเปรียบเทียบดนตรี
เข้าใจไหม
แล้วคือมันคือยังไงอะแล้วอะสมมติว่าเรามาพร้อมกันแล้วมันมีการแบบไปตัวต่อตัวไหมมันอยู่ข้างบนหรือต้องอยู่ในอ่างเท่านั้นหรืออยู่ยังไงคะในหม้อหรือเปล่า
ค่ะ ส่วนมากก็แล้วแต่ feel ไปตาม feel เลยข้างบนล่างข้างล่างได้
แล้วเราเคยมากสุดเล่นดนตรีกี่เครื่องดนตรีอะคะ
เท่าที่จะได้ประมาณ4 ถึง 5
พร้อมกัน
เพราะเสียงเพราะมากโด่งสูงเลย
<laughs>
คือเสียงคือคนลั่นเลย แล้วใครจะไปเลือกเราเสียงมัน
โดสูงเลย
เล็กเล็
เละเลย
ก
แล้วอันนี้เป็นเรื่องของความมันแล้วอยากรู้ว่าเรื่องของ
ค่ะ
safe sex ในหม้อสุกี้มัน safe ยังไงได้บ้าง
เราก็ต้อง safe คือเราจะไม่แบบไม่มีการแบบว่าสอดใส่อยู่แล้วแค่
เอาเราไม่มีเหรอ
hand job อย่างเดียว
โอเคอันนี้พูดตรงมาก
ใช่
แทงจับอย่างเดียว
ก็จบไม่มีอะไรใส่แล้ว safe สุดแล้วอะ
โอเค
แล้วจะพยายามแบบไม่ได้ oral พยายามแบบเพื่อแค่ support เขาเฉยๆใช่ เป็นแบบคนดีปะเรียนอา
เฮ้ยนี่มัน CSR หรือเปล่าคะเราช่วย support เขา
support เขาใช่
แล้วเรา support ทีนึงตั้ง 4-5 คน เราก็อุ้ยทำไมเป็นคนดีอย่างเงี้ยคะ
ใช่ไหม
แล้วมีใครมา support เราหรือเปล่าแล้วเราโดน support ยังไง
ก็มีด้วย
แล้วระหว่างคน support เรา support คนอื่นด้วยไหมหรือเรารอให้เขา support เราอย่างเดียวคืออยากจะ
สลับกัน
สลับกัน
วนเวียนหมุนเวียนผัดกันมา
การทำอาหารชุดนี้มันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ได้อะคะ
แล้วแต่ว่าเชฟจะทำนานแค่ไหน
มีคนเล่นดนตรีมีเชฟมีทุกอย่างนะคะในหม้อนี้
ถ้าเชฟเก่งแป๊บเดียวเสร็จเลย
อะถ้าเกิดคนหนึ่งเสร็จแล้วอีก4คนไม่เสร็จอะพี่บุญรอดมันทำยังไงอะ
คือฟังน้ำมันตุกี้เนี้ยทุกคนวนเวียนมาได้
อ๋อคือไปพักแป๊บเดียวอยากกลับมาใหม่ก็กลับมารวมได้
ได้ใช่ มีคน standby รออยู่ที่มาตุกี้มอนี้
แล้วปกติเราเป็นคนแบบว่ากินอาหารแล้วอิ่มเร็วหรือเปล่าเราอะหรือว่าเราใช้เวลายังไง
อาจจะกินน้อยแต่กินเยอะ กินหลายรอบ
กินน้อยแต่กินเยอะ
เข้าใจปะ
เอากินหลายรอบ
หลายรอบได้แต่กินแป๊บเดียวเลยกินหลายรอบ
โอเคกินแป๊บเดียวแต่กินหลายรอบอ่ะ
ใช
get
่
ได้ยินว่าชอบไปให้หมอนวดตำแจ่วให้
คือว่าเราเป็นคนแบบว่าช่วยเหลือสังคมเนาะช่วยเหลือสังคมเนาะ
อีกแล้วอีกแล้ว
เป็นการกระจายรายได้ให้ทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพ
ทุกเพศทุกวัยด้วยเหรอ
ใช่คือเราเนี่ย
ไปดูนะทุกเพศทุกวัยคือหมอนวดคุณป้าตำแจ่วบองให้อย่างนี้เหรอ
ไม่ตาม
เอาไม่อันนี้ไม่รับ
แบบเรื่องเหมือนกันใช่ใช่
เอาไม่รับทุกเพศก็แล้วกันรับทุกวัยไหม
กับทุกวัย
อ่ะทุกวัยไม่รับทุกเพศเอากลับมาเอาคำกลับมา
ซึ่ งเราทำงานหนักใช้ร่างกายเยอะ
จริง
มันจะเมื่อยบ่อย
มันเมื่อยตรงไหนอะคะ
ทำงาน15 ดีนวดไปละ2 ชั่วโมง อ้าวเมื่อยไงเดินเยอะถ่ายรายการเดินวอล์กนู่นตรงนี้มันเมื่อย
เนี่ยนั่งอยู่นะอันนี้ไม่เดินนะ
อันนี้ก็เมื่อยเนี่ยไปไม่นวดต่อ
คือพูดกับปากแต่ว่าเหนื่อยกระเจียว
หาในขาเมื่อยขา
ไม่คะ
ไม่
แต่อยากรู้ว่าพอเข้าไปอ่ะมันมีการคุยยังไงอะพี่ต้องไปรู้ที่
คือจะบอกว่าเราไปนวดปกติทั่วแบบทั่วไปเลย แต่
แต่
คือแต่ละก็จะมีเทคนิคของแต่ละแตกต่างกันไปคือหมายความว่า
จริงเหรอ
เราอะ ไม่ได้ตั้งใจเพื่อไปตำแจ่วเราต้องการเรื่องจริงๆอ้าว
โอเคค่ะ ไม่เชื่อเลยค่ะเชื่อคอมเมนต์1ไม่เชื่อคอมเมนต์2แล้วก็ถ้าเกิดไม่เชื่ออย่างแรงพิมพ์มาเลยค่ะว่าตอแหล
แต่ อ่ะซึ่งมันมีบางครั้งที่เราไปปุ๊บเขาไม่ทำก็มีไงเขาจะแบบมี
เอาจริงเหรอ เอาไปร้านนวดปกติเลย
ใช่ซึ่งแล้วแต่หมอว่าหมอจะแบบเอ็กซ์ต้าแค่ไหนเขาจะปะ
แล้วถ้าเกิดไม่มีเราทำยังไงเราก็นวด
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่บังคับเขาก็ปล่อย feel ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ก็ไม่เป็นไรก็ตามนั้น เพราะเราไม่เคยแบบเราไม่เคยเริ่มก่อนอยู่แล้วเพราะเรากลัวแบบเขาจะไม่โอเค
เอาเหรอที่เรารอให้เขาเป็นคนเริ่ม
ใช่เริ่มก่อนเลย
แล้วเราเคยกลับไปที่เดิมไหม
บ่อยครั้งบ่อยครั้ง
หรอแล้วมันมีใครที่จะจับแล้วเอาวิญญาณเราไปเลยไหมแบบเก่งมาก
ก็มี
อยากรู้ว่าถ้าเกิดเปอร์เซ็นต์ที่เราทำเองอะสมมติเราเก่งเป็น 100% เพราะเรารู้ร่างกายแล้วเนาะมีใครคือคนที่เก่งที่สุดคือได้กี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ 200%
เฮ้ยเก่งกว่าเราทำเองเหรอ
จริง ถูก
มันมีอย่างนั้นเหรอ
คือแบบคือมันแบบมันลดอะแต่เขานวดดีมากนะ
เขาก็นวดดีมากเหมือนกัน
ใช่ดีมากเหมือนกันแล้วแบบมันเขาดูแลดีมากเหมือนกัน
แล้วเขานวดแบบคือมีออยทุกอย่างครบหมดเลยเหรอ
ทุกมาเลยได้
แล้วมันดียังไงอะที่ว่าอย่างนี้เขาจับแบบถูกตรงอย่างนี้เลยเหรอไม่พูดอยากเก่งเหมือนกันไง
มันว้าวมันว้าวซ่าตัวมันลอยอะ
ตัวไม่ลอย
เข้าใจปะ
อันนี้คือมืออย่างเดียวหรือว่า
มันอย่างเดียว
โอเค
ใช่
แล้วก็จับให้ทุกทั้งพวงเลยไหมทั้งขึ้นมาข้างบน
ก็แล้วแต่วิวเนอะทำทุกอย่างทำได้
โอเคอันนี้คือการไปให้หมอนวดตำ
ใช่
อันทำบ่อยแค่ไหนอยากรู้ ไม่บ่อยหรอกเนาะปีละครั้งสองครั้ง
ก็ไม่เดือนละประมาณ2 ครั้ง
โอ๊ย
บ่อยปะ
บ่อยก็แปลว่า2
เอา
อาทิตย์ครั้งอยู่นะ
ก็แล้วแต่วันนี้แบบ
อันนี้ไม่นับหม้อสุกี้นะอันนี้มันนับแต่ตำแจ่ว
แต่ยุคนี้ไม่ค่อยได้ไปแบบนานๆแบบมามากๆเลยฮะถ้ามีโอกาส
เห็นว่าพี่เคยเป็นมะเร็งมา
ค่ะ
แล้วมันมีผลต่อสมองทำให้มีอะไรอธิบายให้หน่อยได้ไหมคะ
สมองไม่มีสมองไม่มี สมองไม่มี
คือ
คือมีแค่ร่างกาย
พี่หมอไวมากหมอไว
คือ มีแค่ร่างกายสมองไม่มี
มีไหนเล่ามาสิคือหนูอยากให้พี่เป็นคนเล่าต่อเองไงหนูเลยอยู่ตรงนั้น
อ๋อโอเค คือพี่อะเป็นมะเร็งตอนอายุ3 เดือน
3 เดือนแบบอุ้งแง่อุ้งแง่
ใช่แล้วเป็นมะเร็งแล้วผ่าตัดที่ท้อง
มะเร็งตรงไหนคะ
มะเร็งที่ตับค่ะ
โอเคค่ะ
ซึ่งก็รักษาประมาณ1 ปี
โอเค
ให้คีโม
อืมอืม
6 คอร์สใช่ไหมแล้วก็ นอนอยู่นิ่งกัน1 ปี
อืม
มันทำให้กล้ามเนื้อไม่ได้ขยับเขยื้อน
อืมอืม
เอฟเฟกต์คือ กล้ามเนื้อมันเลยยืดแล้วมันก็เลยเกร็ง
โอเคโอเค
เวลาพูดเนี่ยก็จะมีอาการเกร็งหรือเดินเนี่ยก็จะมีอาการเกร็ง
อืม อืม
ทำให้เราแบบมีอาการเกร็งตลอดเวลา
อืมอืมอืม
เอฟเฟกต์จากการรักษามะเร็ง
แต่ทำไมหัวไวมากคะ
สมองไม่เกี่ยวเลย
คือ
สมองไม่เกี่ยว
ไม่แต่แปลว่าคืออันนี้ให้คนเข้าใจนะเขาคิดเร็วเหมือนพวกเราคิด
ใช่ ใช่
แต่แค่บอกกล้ามเนื้อทุกคนอธิบายง่ายๆคือ พอเป็นมะเร็งใช่ไหมแล้วต้องรักษาแล้วมันนอนนิ่งอ่ะแล้วเด็กนอนนิ่งมาเป็นปีอ่ะเลยทำให้กล้ามเนื้อที่จริงมันควรจะเอ็กซ์ไซส์มันควรจะได้ทำอะไรอย่างเงี้ยมันเลยยึดกัน
ใช่ ใช่ อืม
พอยึดกันทำให้มันเขาเกร็งในการพูดหรือแสดงออก แต่ว่าหัวนี่คือแล่นมาก
ใช่
คือตอนนี้อยู่นั่งอยู่ตรงนี้แต่หัวไปหาหมอนวดแล้วไปไกลมากแล้วนะคะ
อาจจะเป็น
โอเค แล้วหนูอยากถามว่าความเกร็งนี้มันไม่ใช่ความเจ็บใช่ไหมเหมือนกับ
ใช่ ไม่เจ็บ
คือพูดเป็นเยอะๆนี่เหนื่อยเหนื่อยกว่าคนปกติไหมหรืออยากรู้
อาจจะเหนื่อยนิดนึงแต่ไม่ได้เจ็บอะพูดได้
โอเค โอเค งั้นหนูขอถามเรื่องความคิดอันนี้คนเข้าใจแล้วนะ อันนี้เราขอ
ค่ะ
consent กันแล้วว่าคุยเรื่องนี้ได้
คุยได้ค่ะ
โอเค ต่อไปพี่คิดยังไงที่มีคนบอกว่าคนพิการไม่ควรจะมาเกี่ยวยุ่งเรื่อง Sex หรือคุยเรื่อง Sex
ขนาดแรกเลยคนพิการเป็นคนปะ
เป็น
อืม
เออถามเขา
แล้ว คนมีความต้องการปะ
อืม
คือเรารู้สึกว่าอย่ามองว่าคนพิการไม่ใช่คน เขามีความแตกต่างแค่ด้านร่างกาย
อืม
แต่เขาไม่ได้แบบไม่ต้องการ Sex นี่
เออ
เพราะฉะนั้นคนพิการแบบแล้วว่ามีความรักได้แล้วก็มี Sex ได้โดยที่ไม่มีข้อจำกัดค่ะ
ค่ะ
อย่ามาจำกัดว่าคนพิการห้ามมี Sex ไม่จริงค่ะคนพิการแบบนั้นก็มีอารมณ์ทางเพศได้นะเขามีความต้องการเหมือนทุกคนเลย
ก็เหมือนกับเรามีนี่แหละ
อย่า
เราอยากมีหรือเราคิดถึงมันเขาก็มีเหมือนกัน
ใช่ อย่าเอากรอบคำว่าคนพิการอะไปใส่เขาว่าเขาห้ามมี Sex ห้ามเด็ดขาด
อันนี้ขอถามหน่อยถ้าเกิดมีคนพิการมาดูอยู่แล้วเขารู้สึกไม่มั่นใจเรื่องเพศของตัวเอง เรื่องการมี Sex เรื่องอะไรต่างๆ เนี่ย พี่จะบอกเขาอะไรบ้างได้บ้างคะ
จะบอกว่าแบบแคร์แค่ตัวเองพออย่าแคร์คนอื่น
อืม
เพราะถ้าแคร์คนอื่นเราจะไม่กล้าไปเลยเราจะกลัวทุกอย่าง
จริง
ไม่ต้องแคร์เพื่อนไม่ต้องแคร์สังคมเว้ยแคร์แค่เราพอรู้ว่าทำอะไรมีความสุขทำไปเลยและเป็นสิ่งที่เรา happy กับมันเคารพตัวเองเยอะๆให้เกียรติตัวเองแล้วก็มีความสุขกับตัวเองเยอะๆ
อืม เฮ้ยอันนี้ดีมาก
Fun fact.
White Hands เป็นองค์กรเอกชนของญี่ปุ่น ก่อตั้งเมื่อปี 2008 บริการที่ White Hands เสนอแก่ผู้พิการก็คือความช่วยเหลือในเรื่องของการหลั่งสำหรับผู้ที่มีความพิการที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ เนื่องจากเป็นอัมพาต กล้ามเนื้อลีบ ป่วยด้วยโรคที่รักษาไม่หาย หรือมีความพิการทางสมองค่ะ ซึ่ง 80%ของผู้รับบริการเป็นผู้ชายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนโสดที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้ เนื่องจากเป็นอัมพาต หรือแต่งงานแล้วและไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ค่ะ คือพอกล้ามเนื้อเราเกร็งอะตอนเรามี Sex เราเกร็งไหม
อาจจะเก่งเป็นพิเศษแล้วมันไม่เสียเป็นพิเศษบ้างเวลาเก่งเบิ่มอะ
แล้วอยากรู้ว่าความเก่งของเรามันอยู่ตรงไหนอะไม่ก็เพราะว่าบางทีเราเก่งหนูก็จะรู้สึกว่ามันจะงอกตรงนี้แบบ
คือฟังนะ
มีความแบบงอกติดคอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คือฟังนะ พี่ทำให้คนเอวลอยได้พี่ทำให้คนเอวลอยได้
ว้าย อย่างนั้นเลยเหรอ แล้วแบบว่าคืออะไรคือความเก่งของเราคือมือหรือปาก
ลิ้น
ใช่ใช่เพราะแต่ก่อนอะตอนหนูอมใช่ไหมหนูแค่เอางุ้มปากให้มันถูกต้องใช่ไหมแต่บางทีมันใช้ลิ้นช่วยอะ
ถูก
นี่คือลิ้นดูดวิญญาณเลยนะคะ
ฉายาเพื่อนเรียกพี่ว่าบุญรอดสามขาบุญรอดสามขา
บุญรอดสามขา ใครอยากลองก็ติดต่อมาได้ที่ไหนคะอ่ะงั้นก่อนจากกันไปฝากผลงาน ว่าเป็นบุญรอดสามขาและ skill พิเศษคือลิ้นของเขานะคะใครอยากมาเจอหรือมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยติดต่อได้ที่ไหนคะ
แล้วฝาก poocao channel นะคะบุญรอดอยู่ข้างช่องผมแล้วก็มี TikTok ชื่อว่าบุญรอดไม่น่ารอดค่ะแล้วก็ IG บุญรอดเอค่ะ
คือหนูไม่ควรถามเพราะคนอื่นจะรู้แล้วแต่หนูไม่รู้จริงทำไมบุญรอดไม่น่ารอดใคร
ใช่ ก็ตอนเด็กไม่น่ารอดไงไปรอดมาได้เลยเป็นบุญรอดไม่น่ารอด
อ๋ อเลยชื่อว่าบุญรอดใช่ไหมคะ
ใช่
บุญรอดไม่น่ารอด โอเคฝากไปตาม TikTok อ่ะ TikTok ขึ้นแล้วมี
โอเค ค่ะ YouTube ด้วยนะคะ
YouTube ด้วยอ่ะขึ้นในนี้
ใช่
YouTube ด้วยนะคะ
poocao channel ค่ะ
poocao channel โอเค่โอเคอ่ะได้ยินมาแล้ว
ใช
poocao channel ก็ฝากไปติดตามนะคะแล้วถ้าเกิดใครสนใจจะมาลองแบบว่าตัวลอย วิชาตัวลอยกับ
ก็ DM มาได้เลยค่ะ
DM มาได้เลย
ใช่
เราเลือกไหมเราคิดเลือกไหม
เราต้องเลือกดี
อ่ะเราเลือกยังไงอ่ะมีเกณฑ์อะไรบ้าง เกณฑ์ของเราคืออะไร
อันดับแรกคือยอมรับในตัวเราได้ก่อนว่าเราเป็นแบบนี้
โอเค โอเค
ถ้าอยู่โอเคก็โอเคก็ไปกันต่อ
ถ้าเกิดเพศหญิงอยากมา
ไม่เป็นไรดีกว่าไม่เป็นไรดีกว่าอาจจะยัง อ้าว
ก็โอเคก็บอกแพ้ก็รู้
อาจจะเป็นเพื่อนกันได้คุยเป็นกันได้
โอเคเป็นผู้ชายอ่ะเกณฑ์อย่างเดียวเป็นผู้ชายแล้วรับกับเราได้
เป็นผู้ชาย ใช่
เดี๋ยวเราไปเลือกอีกทีว่าเราแบบว่า
ใช่
เดี๋ยวมาอัปเดตนะคะ
ใช่
ว่าหลังจากรายการนี้ออกไปมีใคร DM มายังไงบ้าง เขาบอกเขาทำให้ตัวลอยได้ ถ้าเกิดคุณเป็นคนอยาก explore การตัวลอยนะคะ กับลิ้นที่ดูดวิญญาณ ก็ฝากไว้ที่นะคะบุญรอดไม่น่ารอดของเขานะคะ
ได้เลยค่ะ
เพื่อนสนิทมีอะไรจะแฉเพื่อนก่อนไหมเผื่อบางทีเพื่อนพูดไม่หมด
ฟังนะ ร้อยล้านเรื่อง แต่ขอเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้คือแซ่บสุดละ
โอเค
คือตอนเราเป็นเด็กเนี่ยเราไปเที่ยวด้วยกัน
เด็กเท่าไหร่เด็กเท่าไหร่
แบบปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ไปเที่ยวด้วยกันแบบ
โอเค
ตามแบบพี่อโคจรเรามีเทคนิคอย่างนึงที่สอนน้องไปว่า เวลาอยากได้ผู้ชายเนี่ยอย่างแรกนะต้องมีบุหรี่
จริงเหรอ
แล้วก็ต้องมีไฟแช็กทำไมรู้ไหม
ทำไม
เวลาผู้ชายจะมาคุยกับเราเนี่ยเขาจะมาดูดบุหรี่กับเรา แต่เราดูดบุหรี่ไม่เป็นแต่แอบดูดไปก่อน
ดูละเมื่อกี้ปากออกมาเลยไม่อยากดูอยากมีเพศสัมพันธ์
ใช่แล้วก็ ผู้ชายเข้ามาคุยแล้วแบบมีบุหรี่มาได้คุยได้นะ
จริงจริงมีของล่อมีของล่อ
มีไฟแช็กไหม ถูกเป็นเทคนิคเล็กๆที่สอนน้องน้องเอาไปใช้จริงๆ แล้วน้องได้ผู้ชายจริงๆถูกแค่ไม่สอนไม่รู้หรอกอีโง่เลย
เป็นบุญจากเรา
จะรู้เรื่องได้ยังไง
แต่เขาไม่รู้ เราด่าซะเราสิถ้าเกิดเธอไม่ได้
อุ๊ย ลืมตัวเลยค่ะ
โอ้ยมีกล้องอยู่
น้องไม่ได้ว่าน้องแค่ไม่รู้ค่ะ
งั้นเดี๋ยวรอเขามา
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเขาก็จะมาเผาเรื่องพี่เหมือนกัน
ไม่มีหรอกค่ะ
จริงเหรอโอเคงั้นรอดูนะคะงั้นอย่างที่บอกนะคะฝากไปติดตามพี่บุญรอดด้วยนะคะบุญรอด
ได้ค่ะ ไม่ได้เลย
ช่องทางต่างๆนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์ subscribe มีคำถามอะไรก็ถามมาในเชิงที่เรา respect กันเคารพกันนะคะอย่างที่บอกนะคนพิการก็มีความรู้สึกเหมือนกันมีความต้องการเหมือนกันเนาะเรื่อง
ใช่
Sex เป็นเรื่องของแบบทุกคนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ respect กันนะคะฝากไลค์กดแชร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย
ใช่ค่ะ ไม่
สาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะอับเหม็นขอแนะนำนี่เลยค่ะ Flow Days เป็นถ้วยอนามัยนะคะที่ใส่ตอนเป็นประจำเดือนค่ะทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะนิ่มแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวนะคะไม่เจ็บเลยใส่ได้12ชั่วโมงนะคะคือใส่ได้ทั้งวันเลยถ้วยหนึ่งนะคะใส่ได้ 3-10 ปีเลยค่ะประหยัดเงินแล้วก็ลดขยะไปได้เยอะมากใครที่สนใจอยากได้ Flow Days นะคะไปที่ Lazada Shopee TikTok ได้เลยค่ะที่ Flow Days หรือว่าติดตามเราทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะฝากด้วยค่ะ Flow Days Live with confidence เราว่าเรา picky ไหมเราเป็นคนขี้เลือกไหม
ก็เลือกมาแต่ก็ไม่เลือกเยอะอืม
อะไรคือไม่เลยมีอะไรที่เป็นสเปคเราไหมสเปคเราคืออะไร
แต่ไม่ได้คือเอาเป็นพี่หมีหนึ่งนะพี่หมี
พี่หมีตอนนี้คือเทรนด์มาก
อืม แล้วก็เป็นแบบเป็นตัวเล็กๆน่ารักน่ารัก
คือเป็นหมีหรือน่ารักไปเลย
ใช่ ของสายที่ชอบ
แล้วคือตอนนี้ถ้าเกิดพี่หมีมาก็คือ hello welcome ไหม
Hello welcome
แปลว่าเราโสดเรา hello welcome ได้จริงไหม
ฮะ
ตอนนี้เราโสดไหม
สวัสดีค่ะ
แปลว่าใครอยากเข้ามาคือถ้าเกิดพี่หมีหรือตัวเล็กน่ารักคือเข้ามาได้เลย
ได้เลย
โอเคดูเลยดูตอนรับแขกมากดูแบบดู happy มากอ่ะ